สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวนะคะ เป็นแหวนทับทิมนะคะ จะมีทับทิมทั้งเป็นใบเซอร์นะคะ แล้วก็ทับทิมที่ออกมาพร้อมแบบเป็นตัวแหวนอย่างเดียวก็มีนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากๆเลยสภาพดีสวยแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยทับทิมของร้านนะคะ ก็จะมีเป็นทับทิมพม่า ทับทิมสยาม ทับทิมแอฟริกาอะไรแบบนี้นะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าอาจจะมีเสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะลูกค้า <laughs> โอเคค่ะ แล้วถ้าใครชอบนะคะ สนใจชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแคปรูปนะคะ พร้อมกับรายละเอียดนะ ส่งไปที่ทาง ไลน์ แอดด้านบนนี้นะคะ นี่เข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม นะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะทำไม่เป็นแบบว่าพี่ทำไม่เป็นจริงๆอะไรแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อกับคุณนุชได้เลยนะ พร้อมกับสอบถามรายละเอียดนะคะ แล้วก็ข้อมูลสินค้าได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่วงแรกนะคะ วงนี้จะเป็นงานตัวแหวนหยกนะคะ หัวหยกที่มีเพชรประดับอยู่ตรงบ่าข้างสองข้างนะคะ เพชรนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัตหรือ ยี่สิบ ตังค่ะ ตัวเรือนนะคะเป็นงานทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ด กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ หกสิบสาม หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อพร้อมกับใบเซอร์นะคะ เอาไปเพียง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะตัวหัวหยกเนี่ยจะเป็นหยกแท้นะคะ แล้วก็เป็นหยกดิบด้วยนะคะ คือไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งหรือปรับปรุงสีใดๆเลยนะคะ สวยตามธรรมชาติเลยค่ะ มาพร้อมกับใบเซอร์แบบนี้เลยนะคะ ที่รับรองมาจากทางสถาบันนะคะ แบบนี้ท่านใดชอบนะคะ สนใจเนี่ยต้องรีบเลยนะคะ มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้น ส่วนตัวเพชรนะคะ เป็นน้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ สวยขาวใสเล่นไฟวิงมากๆเลยนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ เหลี่ยมคัดสวยมากๆ ตัวเรือนทองก็ทองหนาแข็งแรงไม่มีตำหนิค่ะ วงนี้ใส่แล้วสวยขึ้นมือแน่นอนดูใหญ่มีอำนาจเสริมบารมีนะคะ ท่านใดชอบก็รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะเป็นแหวนหัวหยกค่ะ อันนี้จะเป็นรูปทรงผู้ชายนะคะ ตัวเรือนสลักลวดลายสวยงามค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ แปดจุดหกสอง กรัมนะคะ ตัวเรือนเป็นทานทองคำ เก้าสิบ ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสอง นะคะ หน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยปล่อยต่อในราคาเพียง สองห หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะสวยงามมากๆ หัวหยกนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ หัวหยกแท้หยกเม็ดใหญ่มากๆเลย ส่วนตัวเรือนนะคะก็จะเป็นตัวเรือนงานทอง เก้าสิบ สวยแข็งแรงปรับไซส์ได้นะคะ งานทองตรงบ่าข้างเนี่ยมีงานสลักลวดลายนะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้ สวมใส่ติดนิ้วมือได้นะคะ นี่แบบนี้เลย โอ้โห เท่มากๆนะคะ ดูใหญ่ดูเสริมบารมีมากเลย ท่านใดชอบก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะก็เป็นแหวนหัวหยกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นหยกสองสีนะ สวยงามค่ะ ส่วนตัวเรือนนะคะเป็นงานทองคำเก้าสิบ แล้วก็เม็ดวงนี้นะคะจะมีงานฝังเพชรแท้หนึ่งเม็ดนะคะ ตรงนี้นะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กะรัตหรือ สี่ ตังค่ะ ตัวเรือน เก้าสิบ เนาะ งานทอง เก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดห้าแปด กรัมค่ะ ไซส์วงนี้นะคะคือ ห้าสิบสาม หน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร วงนี้พลอยขอปล่อยต่อเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัวหยกนะคะเขาจะทำเป็นลวดลายลายกบนะคะแบบนี้ค่ะ เป็นลายกบนะคะแบบนี้ แล้วก็กำลังคาบเพชรอยู่นะคะแบบนี้ นี่ลักษณะของตัวหยกนะคะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนตัวเรือนนะคะ งานทอง งานทอง เก้าสิบ ไม่มีตำหนินะคะ ทองหนาแข็งแรงปรับไซส์ได้เลย วงนี้สวมใส่ได้สวยๆแบบนี้เลย ท่านใดชอบ ท่านใดชอบนะคะ ก็รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะเป็นแหวนหยกผู้ชายค่ะ หัวหยกจะเป็นหยกพม่านะคะ หยกดิบด้วยนะ ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งใดๆเลยนะคะ สวยตามธรรมชาติ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะคะ ตรงบ่าข้างนะคะ สองแถวข้างละสามเม็ด ทั้งหมดหกเม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตหรือ สามสิบ ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเป็นงานทองคำ เก้าสิบ ทั้งหมดค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหก กรัมนะคะ วงนี้ไซส์ หกสิบสาม หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเพียง สามหมื่ หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้สวยงามมากๆนะคะ หัวหยกเนี่ยก็จะเป็นหยกสีเนื้อแก้วแบบนี้หยกพม่านะคะ สวยงามเลย แล้วก็ตัวเพชรนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้เลยค่ะ ตัวเรือนทองไม่มีตำหนิ ทองหนาแข็งแรงปรับไซส์ได้นะคะ วงนี้มาพร้อมกับใบเซอร์แบบนี้เลยนะคะ Natural Jade ก็คือรับรองว่าเป็นหยกแท้ตามธรรมชาติแน่นอนนะคะ แล้วก็หยกพม่าพลอยพลอยดิบนะคะ แบบนี้เลยอ่ะท่านใดชอบนะคะ หัวหยกสวยๆแบบนี้นะ หายากนะคะ หยกดิบแบบนี้สวยๆมาแบบนี้เลยก็รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้ก็จะเป็นงานแหวนหยกเหมือนกันนะคะ หัวหยกสวยมาก แล้วก็โอ้ดูเม็ดใหญ่ แล้วก็มีเพชรนะคะ ประดับหนึ่งเม็ดค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตหรือ ห้า ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเนี่ยเป็นงานทองคำ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สวยหนาแข็งแรงค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สามจุดหกหนึ่ง กรัมนะคะ ไซส์คือ ห้าสิบสี่ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะดูสวยเก๋ไม่ซ้ำใครนะคะ ตัวหมวกหยกเนี่ยก็สีสวยเม็ดใหญ่ เพชรก็น้ำระดับประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวงานเอ่อส่วนส่วนตัวเรือนทองนะคะ งานเรือนทองก็สวยหนาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลย สวมใส่ติดนิ้วมือใส่ออกงานได้เก๋ๆแบบนี้ ท่านใดชอบก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้แหวนหัวหยกนะคะ เป็นรูปทรงผู้ชายคล้ายๆกับวงแรกๆที่พลอยรีวิวไป แต่ตัวเม็ดหยกจะเล็กกว่าหน่อยนะคะ ส่วนตัวเรือนทองนะคะ เป็นงานทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าจุดสองเจ็ด กรัมค่ะ ไซส์คือ สี่สิบเก้า นะคะ หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเพียง หนึ่งหมื่นส สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะดูสวยแล้วก็โอ้โหหยกเม็ดสวยมากเลยนะคะพลอยชอบมากหยกสีแบบนี้นะคะ ดูแบบ ดูแบบว่าไม่ดูเข้มเกินไป อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวเรือนนะคะ ก็ทองหนาแข็งแรงไม่มีตำหนิปรับไซส์ได้นะคะ สลักลวดลายสวยงามค่ะ สวมใส่แล้วก็จะแบบนี้ พอดีวงนี้จะไซส์เล็กนะคะ สี่สิบเก้า คุณผู้ชายสามารถนำไปใส่กับนิ้วก้อยแบบนี้ได้เลยนะ ส่วนใหญ่คนที่พลอยรู้จักหรือลูกค้าของพลอยนะคะ เขาก็ซื้อหยกไปใส่ตัวนิ้วก้อยนะคะ เสริมอำนาจบารมีแน่นอนค่ะแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวพลอยลองเทียบให้ดูนะคะ กับตัววงแรกๆที่พลอยรีวิวไป เอ่อ ตัวหยกนะคะจะคล้ายๆกันนะคะ รูปทรงจะคล้ายๆกัน แตกต่างกันอยู่ที่ตัวสีหยกนะคะ ตัวเม็ดหยกเนาะนะ รูปทรงแบบนี้กันเลย อ่า นานๆหลุดมาทีนะคะ คล้ายๆกันแบบนี้ ก็ชอบวงไหนนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยก็รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้จะเป็นแหวนหัวหยกนะคะ อันนี้มาพร้อมใบเซอร์นะคะ การันตีว่าเป็นหยกแท้ตามธรรมชาติแล้วเป็นหยกพม่าค่ะ เป็นพลอยดิบด้วยนะคะ คือตัวหยกเนี่ยเขาไม่ได้ผ่านการทำปรุงแต่งสีใดๆ ไม่มีการเผาอะไรทั้งนั้นนะคะ เรียกได้ว่าสวยมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ โอ้โห งดงามมากๆตัวเรือนนะคะเป็นงานทองคำ เก้าสิบ ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า กรัมนะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยปล่อยต่อพร้อมใบเซอร์นะคะ เอาไปในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนรูปทรงผู้หญิงนะคะ สวยมากๆเลยแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับตัวใบเซอร์นะคะ การันตีว่าเป็นหยกแท้ตามธรรมชาติแน่นอน แล้วก็หยกพม่าค่ะ แบบนี้ สวมใส่ได้เก๋ๆนะคะ ตัวเรือนเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ เดี๋ยวพอออกมาให้กูก่อน ตัวเรือนน่ะไม่มีตำหนิทองหนาแข็งแรง ถ้าเกิดไซส์วงนี้มันเล็กไปนะแบบนี้ แล้วก็หัวหยกเม็ดใหญ่สีสวยมากๆ อ่ะ ท่านใดชอบนะคะ ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้จะเป็นแหวนหยกผู้ชายวงสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือแค่วงนี้วงสุดท้ายในร้านแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ วงนี้จะเป็นหยกแท้แล้วก็เป็นหยกธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งนั่นคือหยกดิบนั่นเองค่ะ สีสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อมด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ ล้อมรอบทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัตนะคะ ตัวเรือนงานทองคำ เก้าสิบ เป็นงานทองคำขาวนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า กรัมนะคะ ไซส์คือ หกสิบห้า ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลย อ่า สวยงามมากๆเลยค่ะ วงนี้นะคะ ตัวเรือนงานทองคำขาวแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้ตัวเพชรเนี่ยยิ่งสวยเล่นไฟวิบวับแบบนี้นะคะ เพชรก็จะดูขาวมากขึ้นค่ะ ส่วนหัวหยกนะคะ เป็นงานเจียหลังเบี้ยแบบนี้นะคะ รูปทรงวงรี อ่า แล้วก็เม็ดใหญ่สีสวยตามธรรมชาตินะคะ โอ้โห ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งมาเลยนะ แล้วก็ตัวเรือนนะคะทำเป็นลวดลายลายเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็ทองหนาแข็งแรงไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับใบเซอร์นะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากสถาบันนะคะ ตรวจสอบได้ อ่า ก็เป็นพลอยแท้นะคะ พลอยเป็นหยกแท้ พลอยดิบนะแบบนี้ พลอยติดคำว่าพลอยดิบนะ เป็นหยกแท้นะคะ หยกดิบแบบนี้เลย อ่า ท่านใดชอบสนใจนะคะ สวมใส่ติดนิ้วมือเสริมอำนาจบารมี แล้วก็ช่วยในเรื่องของอายุยืนโชคลาภด้วยนะคะ หยกก็เรารู้ดีกันอยู่แล้วเนาะว่าทางคนจีนเขาจะนิยมมากๆเลย ท่านใดชอบก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาทาง ไลน์ แอดด้านบนได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับรีวิวแหวนทับทิมนะคะ ก็จะมีทั้งตัวใบเซอร์ ทับทิมล้อมเพชร ทับทิมสยาม ทับทิมไทย ทับทิมพม่า ทับทิมแอฟริกา เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะที่พลอยย้ำทุกครั้งนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากดูชิ้นไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมก็สามารถแคปรูปนะคะ พร้อมกับรายละเอียดสินค้าในคลิปนี้นะคะ ส่งไปที่ทาง ไลน์ แอดนะคะ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ด้านบนนี้นะคะ พออยากให้ลูกค้านะคะ ทักไปที่ทาง ไลน์ ของ Official ทางหลักอันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าทักไปที่ ไลน์ เป็นเบอร์โทรนะ มันจะเป็น ไลน์ สำรองของทางร้านนะคะ บางทีเนี่ยข้อความของลูกค้าอาจจะตกหล่นหรืออะไรแบบนี้นะคะพลอยก็เลยอยากให้ทักไปที่ทาง ไลน์ หลักดีกว่าเนาะ แต่ถ้าใครแบบว่ากังวลทำไม่เป็นกลัวทักไม่ถูกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สามารถโทรนะคะไปที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นี่แหละค่ะ โทรติดต่อกับคุณนุชได้เลยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดนะคะ ถามข้อมูลสินค้าอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะสนใจที่อยากจะเข้ามาดูสินค้าของจริงที่หน้าร้านนะคะ อยากเข้ามาดูเลือกชมเองอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถนัดคิวนะคะ กับคุณนุชได้ที่เบอร์นี้แหละค่ะ ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ร้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ อยู่ในซอยรัชดาภิเษกหกนะคะ แต่พลอยขออนุญาตนะคะ นัดคิวเป็นช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปนะ เพราะว่าตอนนี้ทางหน้าร้านกำลังปรับปรุงตกแต่งหน้าร้านให้สวยงามนะคะ เพื่อรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่ค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆที่พลอยลงรีวิวลงคอนเทนต์เกี่ยวกับความรู้สินค้าแหวนเพชรแหวนพลอยอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกันเนาะ ยังไงวันนี้พลอยไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ